สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมโบ อาร์ เอฟ เอฟ นะครับผมวันนี้ผมจะมาแต่งตัวเป็นสายฟรีกับสายเติมนะครับ เพื่อไปหาเพื่อนนะครับผมดูซินะครับผมว่าจะมีใครครับเป็นเพื่อนกับผมไหมครับผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
โอเคครับก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับตอนนี้นะครับผมแล้วก็ไปแต่งตัวเลยนะครับผม โอเค แต่งให้มันดูเท่ๆหน่อยนะครับผมโอเคนี่เอาชุดนี้แล้วกันนะ อ่าไม่เอาดีกว่า ว่าชุดแบบนี้เอาทรงผมนี้ไม่ค่อยสวยนะ โอเค เดี๋ยวก็ขอแต่งตัวกันนะ โอเคน่าจะได้นะแบบเออแบบนี้หน้ากากอันนี้ดีกว่านะผม ดูสายฟรีดีนะผมเพราะน่าจะอันเมื่อกี้เขาแจกฟรีโอเคเสื้อตัวนี้นะผมว่าเสื้อตัวนี้เป็นสายฟรีนะผม โอเค เอาไงตัวนี้ดีไหม โอเคเอาตัวนี้แล้วกัน รองเท้าเอาอันนี้นะผมโอเคเราไปเลย ส่วนท่าทางนะผมผมก็จะเปลี่ยนก่อนนะครับผมผมจะเปลี่ยนเป็นของสายฟรีนะผมผมจะถอดอันนี้นะครับผมถ้าเขารับ แล้วเอาท่านี้เข้าไปครับท่าเต้นนะครับผม นะผมแล้วก็เอ่อถอดท่าให้ดอกไม้ผม แล้วก็เอ่อเป็นท่านี้ครับผมท่าเข้าชาร์จนะผม โอเค ไป
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยวท่าก็ทำนี้นะผม นี่ท่าที่หนึ่งนะผม โอเค เราไปหาเพื่อนกันนะผม นี่ก็คือ ตอนนี้ก็คือเขาไม่ย่อให้ผมนะผม ถ้าเขาย่อถือว่าเขาเป็นเพื่อนผมด้วยนะ บางทีผมก็จะแบบ ก็จะย่อด้วยนะผม โอเค เติมไม่ย่อผมเลยโอเคหาคนใหม่กัน คนนี้แล้วกันนะคนไหนดีถ้าคนนั้นนะคนนั้นเขาไม่อยู่ โอเค ย่อก่อนย่อก่อน โอเค เขาจะย่อผมไหมไม่รู้นะผม ดีครับสวัสดีไปก่อน เขาตอบมาปุ๊บโอเคเขาตอบอยู่ โอเค เอ่อเดี๋ยวพิมพ์ก่อน พี่ชาย ชื่ออะไร โอเค ถ้าเขาตอบก็คือ เขาเป็นแบบ ก็คืออะไรเนี่ยเฟรมครับเออเฟรมนะเมื่อกี้ก็อ่านอ่านทันนะ ถ้าไปหยุดอ่านกันเอานะผม พี่เป็นเพื่อนกับผมได้เปล่า โอเคเราเขียนมาก่อน เราจะอ่านทันไหมน่าจะอ่านทันแหละ ฮะ นั่นไงอ่านไม่ทัน <laughs> เป็นเพื่อน กับ ผม ได้ เปล่า โอเค ได้ครับโอ้ยเย่ หาเพื่อนแล้ว ได้เพื่อนแล้วครับผม เนาะไม่ถ้าแต่เติมหน้าคนคนนี้น่าจะเป็นจัดๆนะผม โอเคเราให้หัวใจพี่เขาไปก่อนนะผม โอเค อ่า โอเค คนที่ช่วยถ่ายคลิป ทำคลิปนะผมก็ ขอบคุณเขาแล้วกันนะผม โอเค เราไป ดูสายเติมมันเลยครับผม โอเคนะผมก็นี่คือสายเติมนะผมจะแต่งตัววันนี้นะผม ย่อ โอเคนะผม ต่อไปอ่าไม่ไงสายเติมไม่ทันเดินหาใครเขาก็เดินมาหาเราแล้วนะผมตอนนี้ผมก็จะนับว่าว่าได้เพื่อนหนึ่งคนแล้วนะผมก็คือเขาเดินมาผมแล้วเขาย่อให้เมื่อกี้นะผม โอเค นี่สาวคนนี้น่าสนใจนะผม นี่นี่คนนี้ นี่นี่นี่ น่าสนใจนะน่าสนใจ เขาวิ่งหนีอ่ะ ผู้ชายผู้ชายเนี่ยเขาไม่สนใจเขาเลยยังไม่ได้ นี่น่าจะคนนี้คนนี้สองคนนี้น่าจะมาเป็นคู่นะผม อืม ใส่ชุดสีดำเหมือนกันเลย โอเค เราต้องย่อให้ผู้หญิงดูก่อนนะผมบางทีผู้หญิงอาจจะย่อผู้ชายไม่ย่อนะผม โอเค เดี๋ยวก่อน โอเคได้เพื่อนแล้ว ดีครับ สวัสดีไปก่อนนะผม เป็นเพื่อนกับผม ด้วยกันได้ไหม โอเค โอเคโอเคเขาน่าจะ ได้ทุกคนได้ ได้นะ ขอบคุณครับ โอเคโอเค ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะ พอดีแบบ แบบ ก็ มาทำหน้าบ้านนะผม ขออนุญาตเอาไปลงคลิปนะครับต้องขออนุญาตก่อนนะ ไม่รู้ว่าเขาติดตามผมอยู่หรือเปล่าแต่ก็ถ้าติดตามก็ขอโทษนะผมแต่ก็ขอลงคลิปหน่อย โอเค ลืม คัดลอกมาขอ โอเค โอเค อะไรนะ เอาชื่อได้เปล่า เหมือนแบบ ตอนนี้ก็จะหน้ามันจะไม่มีอะไรนะครับผม ก็ จะไปดูคลิปอื่นเลยก็ได้นะผมตอนนี้ก็ โอเคนะผมอยากได้ ยู ไอ ดี นะผม ก็นะผม ผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะผม แต่ก็ลงนะผม <laughs> อาจจะลงคลิปช้าแต่ลงนะ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะผม ขอโทษนะที่ดีด้วยนะผมพอดีแบบไม่ค่อยว่างนะผมไม่ค่อยมีเวลาทำตอนนี้ก็ตอนเย็นอยู่นะผม ตอนนี้ประมาณ หกโมงนะครับผมที่ผมมาตัดคลิปนะ เอาเวลาตัดคลิปนะผม คือผมมาพากทับนะผมโอเค โอเคโอเคโอเค เชื่อเลยครับ กะ โอเคนะทุกคน ผมไม่ได้เล่นอยู่นะตอนนี้ผมแค่อัดตอนเล่นนะแล้วผมก็มาพากนะผม ผมก็อาจจะไปไม่ทันเหตุการณ์หน่อยนะผมคือผมพากสดๆเลยนะผมผมไม่ไปกับทุกคนนะ ไอ้ผมไม่ได้พากสดๆสิผมมาพากตอนตัดแต่ผมจำอะไรไม่ได้ค่อยได้นะ คือผมอัดไว้นานแล้วนะผมแต่ผมเพิ่งมาตัดนะผม เพลงผมก็ใส่นะผมแต่ก็ ก็เฉยๆนะผมเพลง โอเคนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมได้นะครับผมครับผม นี่เขาชื่อเป็นญี่ปุ่นนะผมคนนี้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะผม แต่ผมก็จะไปลองกันหน่อยแต่ <coughs> คือจากที่ผมคืออันนี้ผมมาพากใช่ไหมครับเป็นญี่ปุ่นนี่ไม่ใช่ชื่อเขานะผม ผมลองไปหาดูแล้วไม่ใช่ นะผม อ่า แบบ ไม่ใช่ นี่นะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผม ก็ อย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์แล้วก็ subscribe หรือว่ากดติดตามนะผมให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ